ล่าสุดเช็คกันชัดๆ สาม กลุ่มเปราะบางใครกันบ้าง เตรียมตัวรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากกรณีที่ครม.เห็นชอบในหลักการผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรก หนึ่งล้านล้านบาท มาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการดังกล่าวประกอบไปด้วย หนึ่ง เด็กแรกเกิดถึง หก ปี จากครัวเรือนยากจนไม่เกิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน สอง ผู้สูงอายุไม่เกิน เก้าล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน สาม ผู้พิการไม่เกิน สองล้านสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน อย่างไรก็ตามรวมกลุ่มเปราะบางทั้งหมดไม่เกิน สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบเก้า คน โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการจ่ายเงินเยียวยางวดเดือนพฤษภาคมปี หกสาม นี้ ให้นำมารวมจ่ายพร้อมกันกับงวดเดือนมิถุนายน ปี หกสาม จำนวน สองพัน บาท และจ่ายงวดเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก หนึ่งพัน บาท ล่าสุดเปิดกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ รอคลังโอนเงินเข้าบัญชีกันได้เลยจากสถานการณ์ปัจจุบันส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมาก ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนอาทิ กลุ่มอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม และกลุ่มเกษตรกร และกลุ่มที่ต่อไปที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ คือกลุ่มคนพิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า รู้ยัง เงินช่วยเหลือคนพิการเข้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ มาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวจำนวน หนึ่งพัน บาท จากกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยจ่ายครั้งเดียว ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ สามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง คนพิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคาร กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรงจำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสน คนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สอง คนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลและอบต.จะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า สามแสน คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.
จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ทั้งนี้หากหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน คนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อเบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ หรือต่อ สามศูนย์เจ็ด อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตกันทันที ล่าสุดคลังเตรียมแจกเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันได้ครบทุกคน จากสถานการณ์ปัจจุบันประชาชนต่างได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ซึ่งทางรัฐกำลังหาแนวทางช่วยเหลือ โดยการแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผอ.เศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า รัฐบาลมีการออกมาตรการเพื่อดูแลและช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานทั้งหมดกว่า สี่สิบ ล้านคน ซึ่งมาตรการที่ออกมาแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม ซึ่งกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย มีทั้งหมด สิบสี่จุดหก ล้านคน หากหักจำนวนการช่วยเหลือที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มอื่นๆ จะเหลือเพียง สองจุดสี่ ล้านคน ซึ่งกลุ่มที่ตกหล่นในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลังนั้นเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเรียกอีกอย่างว่าบัตรคนจน กว่า สิบสี่จุดหก ล้านคน ส่วนใหญ่ได้เข้าร่วมมาตรการในการช่วยเหลือไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ตกหล่นอยู่ สองจุดสี่ ล้านคนที่ยังไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือใดๆจากรัฐ ซึ่งในขณะนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งหาทางความช่วยเหลือนายลวรณกล่าวต่อว่าอยากให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่ารัฐดูแลทุกคนทุกกลุ่มอย่างถ้วนหน้าด้วยมาตรการที่เหมาะสมแตกต่างกันไปและรัฐพร้อมที่จะออกมาตรการดูแลอย่างทันท่วงทีที่เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้ประชาชนผู้ประกอบการผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปพร้อมกันโดยคลังคาดว่าในส่วนนี้ทั้งหมดเมื่อมีการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของมาตรการในการให้ความช่วยเหลือของรัฐแล้วจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านคนที่รัฐบาลเตรียมให้ความช่วยเหลือต่อไป ล่าสุดเหลืออีก สาม วันกับการร้องทุกข์สถานะต่อไปนี้มีสิทธิ์ลุ้น จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันใกล้จะสิ้นสุดโครงการแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่ได้เงินก็คงจะกังวลใจกันอยู่แน่นอนล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เพจ เฟซบุ๊ก โครงการมารดาประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้โพสต์แจ้งข่าวว่าอีก สาม วันกับการร้องทุกข์หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่เคยเข้าไปลงทะเบียนในเว็บเราไม่ทิ้งกัน โครงการเราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน ไปติดต่อที่ธนาคารออมสิน ธกสและกรุงไทยหมดเขต ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขณะนี้ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ได้ เนื่องจากได้ปิดรับการลงทะเบียนสำหรับมาตรการนี้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ดังนั้นไม่ต้องเดินทางมาร้องทุกข์ ขอให้ติดตามมาตรการเยียวยาแบบอื่นของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคต ผู้ที่ถูกแจ้งผลลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางการเยียวยาที่เหมาะสม ก็ไม่ต้องเดินทางมาร้องทุกข์เช่นกัน ล่าสุดครม.ไฟเขียวแล้วมาตรการเยียวยา สาม กลุ่มเปราะบางจ่าย สาม เดือนกว่า สิบสาม ล้านชีวิต จากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างมากหลังจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด จนเป็นเหตุให้ทำให้หลายคนและหลายหน่วยงานต้องปิดตัวลงไป ส่งผลทำให้สูญเสียรายได้ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลได้หารืออย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชน ล่าสุดครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังมีการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ครม.เห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครั้งที่ สี่ ทับ สองห้าหกสาม เรื่องมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการดังกล่าวประกอบด้วย หนึ่ง เด็กแรกเกิด ถึง หก ปีจากครัวเรือนยากจนไม่เกิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน สอง ผู้สูงอายุไม่เกิน เก้าล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน สาม ผู้พิการไม่เกิน สองล้านสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน รวมกลุ่มเปราะบางทั้งหมดไม่เกิน สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบเก้า คน โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกรอบวงเงินไม่เกิน สามหมื่น เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการจ่ายเงินเยียวยางวดเดือนพฤษภาคม ให้นำมารวมจ่ายพร้อมกันกับงวดเดือนมิถุนายน จำนวน สองพัน บาท และจ่ายงวดเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท โดยนางสาวรัชดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ครม.มอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลังพิจารณาในรายละเอียดร่วมกัน เพื่อให้เกิดความชัดเจน และการเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบางให้เป็นไปอย่างครอบคลุมและรวดเร็วที่สุด